ตอนนี้ทางช่องมีแฟนเพจ Facebook แล้ว ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง หวังว่าทุกท่านคงจะ เมื่อก่อนเรียกกูขี้ยา เดี๋ยวนี้แดกกัญชาถ่ายคลิป วันนี้ผมมีซีรีส์จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ กับเรื่อง Into the Dark ตอนที่ 2 ชื่อตอน เนื้อและเลือด ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์จบในตอนนะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงซีรีส์ American Horror Story นะครับ คล้ายๆกัน เรื่องย่อ วัยรุ่นสาวคนหนึ่งเป็นโรคกลัวชุมชน ไม่กล้าออกจากบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง เธอเกิดคิดว่าพ่อเธอเป็นฆาตกรจะหนีออกจากบ้านยังไง เอาล่ะ มาเริ่มเลยแล้วกันนะ คิมเบอร์รี่ หญิงสาววัย 17 กำลังวาดรูปบนกระจก ในหัวก็พลางให้นึกถึงวันขอบคุณพระเจ้าเมื่อปีก่อน ตอนที่แม่เธอยังมีชีวิตอยู่ แม่เธอถูกฆาตกรรม จนถึงวันนี้ยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ มันยังลอยนวลอยู่ข้างนอกทำให้เธอเป็นโรคกลัวสังคม ไม่กล้าออกนอกบ้าน ทุกครั้งที่พยายามจะออก มันจะมีอาการตื่นตระหนก ทั้งอาการจะวูบ ทั้งภาพตัด เธอใช้เวลาอยู่บ้านคนเดียวเป็นเวลานาน ในขณะที่พ่อของเธอ เฮนรี่ทำงานอยู่ตลอดเวลา บ้านกำลังอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม เพราะเฮนรี่ไม่อยากให้คิมอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ เหมือนตอนที่แม่เธอยังมีชีวิต บางทีมันอาจทำให้เธอดีขึ้นได้ ไม่มากก็น้อย เธอต้องกินยาต้านโรคซึมเศร้าตลอดเวลา เมื่อกินไปแล้วจะมีอาการมึนๆหัว ใช่ว่าเธอจะไม่มีเพื่อนนะครับ มีอยู่สองคนแต่อยู่ในโลกออนไลน์ ทั้งสองเป็นโรคกลัวสังคมเหมือนกัน ทันใดนั้นก็มีพัสดุมาส่งหน้าบ้าน คิมพยายามเอื้อมมือไปหยิบ คือตัวอยู่ในบ้าน ทว่าพัสดุหล่นไปไกลกว่าเดิม คิมตัดสินใจช่างมันเถอะ กลับเข้าบ้านก่อน เสียงเคาะประตูดังขึ้น ซอนเดอร์ หมอประจำตัวของคิม มักจะมาหาในทุกๆสัปดาห์ แม้จะเจอกันบ่อย แต่อาการของคิมก็ไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ เธอไม่ค่อยบอกอะไรซอนเดอร์มากนัก เหมือนปิดกั้น ตกกลางคืนเฮนรี่กลับมาเซอร์ไพรส์ วันนี้เป็นวันเกิดคิม เขาได้มอบสร้อยคอให้เส้นหนึ่ง ซึ่งเธอชอบมันมาก เมื่อคิมเข้านอน เฮนรี่มักจะขึ้นไปห้องใต้หลังคาทุกคืน และเช่นเดียวกัน เมื่อคิมได้ยินเสียงดังจากสิ่งที่พ่อทำ เธอมักจะหยิบหูฟังมาใส่ เมื่อคิมกับซอนเดอร์คุยกัน เผยให้รู้ว่าแม่คิมทำงานเป็นแอร์โฮสเตส หมอถามเข้าประเด็นเลยว่า ฉันช่วยไม่ได้นะ ถ้าเธอแสร้งทำเป็นว่าไม่มีปัญหา เมื่อถามจี้ปมมากๆ คิมก็ระเบิดอารมณ์ใส่เหมือนกัน เธออยู่ในนี้ตลอดไปไม่ได้นะ โลกข้างนอก ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อเธอ เธอจะทำยังไง ผลสรุปคิมไม่ดีขึ้นเลย หมอแนะนำให้เฮนรี่จับตาดูพฤติกรรมคิมเอาไว้ เพราะมันคือผลข้างเคียงจากยา เธอใช้เวลาอยู่คนเดียวไม่ยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เมื่อหมอกลับเฮนรี่ก็ขอตัวไปดื่มกับเพื่อนๆ ไว้กลับมาเราจะดูหนังนั่งกินไอติมด้วยกัน ตกกลางคืน คิมนั่งดูข่าววัยรุ่นสาวคนหนึ่งถูกลักพาตัว เธอมีชื่อว่าโซฟี ข่าวนี้ทำให้เธอกลัวมากเมื่ออยู่คนเดียว เธอก็เลยเปลี่ยนช่อง จังหวะนั้นเองเธอก็นึกเอะใจ เลยย้อนกลับไปดูข่าวอีกครั้งสร้อยคอที่โซฟีใส่มันละม้ายคล้ายคลึงกับสร้อยที่พ่อมอบให้เธอ เพื่อความแน่ใจ คิมรีบเข้าเน็ตหาประวัติโซฟี ภาพมันชัดกว่าในทีวีสร้อยคอนั่นมันเหมือนของเธอจริงๆ แถมมีผู้หญิงมากมายที่ถูกลักพาตัวไปเป็นสิบๆคิมแอบเข้าไปสำรวจห้องนอนพ่อ เจอเข้ากับยาชนิดหนึ่ง และหนังสือแปลกๆ ภายในหนังสือมีรูปอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เสียงรถมาจอดหน้าบ้าน คิมแอบเก็บยาติดตัวมาด้วย หารู้ไหม เธอทำริบบิ้นที่คั่นหนังสือตก ตอนนี้เธอมีอาการหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสองนั่งกินไอติมดูทีวีด้วยกันทว่าคิมไม่กินเลยครับ ปล่อยให้ไอติมละลาย ในหัวก็นึกถึงแต่เรื่องหนังสือนั่น เฮนรี่แตะที่เข่าเบาๆ คิมตกใจเผลอทำจานแตก บาดนิ้ว เฮนรี่รีบล้างเลือดออกให้และปฐมพยาบาล และเมื่อเข้านอนเสียงบนห้องใต้หลังคานั้น มันก็ดังขึ้นอีกแล้ว เช้าวันถัดมาในวันขอบคุณพระเจ้า เฮนรี่จะออกไปข้างนอกอีกตามเคย มอบหมายให้คิมทำไก่งวง คิมถามพ่อตนเองเลยว่าพ่อซื้อเครื่องประดับให้หนูที่ไหนหรอ เฮนรี่ตอบร้านเครื่องประดับในแวลลี่น่ะ เธอถามต่อพ่อแน่ใจหรือเปล่าว่ามันไม่ใช่มือสองเพราะมันมีรอยลอก เฮนรี่ก็ตอบมาว่ามันคงเป็นตำหนิตอนผลิตน่ะ คิมถามวัดใจต่อ งั้นพ่อช่วยไปเปลี่ยนเป็นอันใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหม แต่เฮนรี่ก็ตอบมาว่ามันมีในสต็อกแค่อันเดียว เมื่อเฮนรี่ไปแล้ว คิมไม่รอช้ารีบสำรวจห้องใต้หลังคา เธอเผลอไปเหยียบไม้แผ่นหนึ่ง พังทะลุจนเห็นห้องตนเอง ของพวกนี้มันคือของเก่าที่เคยเห็น แต่บางอย่างก็แปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อน และแหวนที่เปื้อนเลือด คิมรีบโทรหาป้าบอกว่าตนเองจะไปนอนค้างคืนสัก2-3วัน ปลายสายเป็นระบบฝากข้อความ คิมรีบเก็บข้าวของใส่กระเป๋าและรีบออกจากบ้าน แต่มันไม่เคยง่ายสำหรับเธอ เธอก็ค่อยหลับตาคำหาทาง เมื่อกำลังจะพ้นรั้วบ้าน เสียงหมาเห่า เสียงทุกอย่างรอบๆตัวนั้น มันดังผิดปกติ เธอมีอาการจะวูบ ภาพตัดก็เลยวิ่งกลับเข้าบ้าน จนเฮนรี่กลับมา คิมถามเข้าประเด็นเลยว่าของพวกนี้คืออะไรครับพ่อ เฮนรี่อารมณ์เสียนิดๆที่คิมไปค้นของส่วนตัว แท้จริงแล้วเฮนรี่ยังคิดถึงภรรยาอยู่ ของพวกนี้คือของที่ภรรยาเจอบนเครื่องบิน แล้วเก็บเอาไว้นั่นเอง พ่อสงสัยว่าลูกได้กินยาหรือเปล่า นี่อาจเป็นผลข้างเคียงจากยา คิมมั่นใจว่าไม่ใช่เพราะยาแน่ๆ และถามต่อ นี่สร้อยโซฟีใช่ไหม พ่อฆ่าเธอใช่ไหม ถามมากมายจนเฮนรี่เริ่มโมโห ลูกกำลังจะเป็นเหมือนแม่ เป็นประสาทและวิตกกังวลตลอดเวลา จากน้ำเสียงที่พูดกระแทกใส่หน้าเธอทำให้เธอคิดว่า พ่อฆาตกรรมแม่ คิมรีบวิ่งหนีขึ้นห้องจนเผลอทำหมุดตกหน้าบันได คิมเบอร์รี่ พ่อบอกให้เปิดประตูบ้านี่ ตอนนี้อารมณ์หนังเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ ต่างจากตอนแรกที่โคตรจะน่าเบื่อ เสียงกำปั้นกระแทกประตูดังไม่หยุด คิมกด 911 พ่อฉันพยายามจะเข้ามาในห้อง ระหว่างนั้นเฮนรี่ก็นำสว่านมาเจาะประตู จนเมื่อเปิดเข้ามาได้ เฮนรี่พยายามใจเย็นและใช้เหตุผลคุยกับเธอ จนเธอเริ่มสงบสติอารมณ์ ทั้งสองมานั่งข้างล่างรอตำรวจมา ตอนนี้คิมเลิกสงสัยแล้วว่าพ่อตนเองคือฆาตกร คิมถูกสอบสวนเหตุการณ์ในห้องนั่งเล่น ส่วนเฮนรี่อยู่ในห้องครัว ต่างคนต่างให้การคล้ายๆกัน สองตำรวจกำลังจะกลับ คิมพูดมาว่า เดี๋ยวก่อน ตำรวจคนหนึ่งสัมผัสได้ถึงสีหน้าของคิม และแยกตัวออกมาคุย ถ้าเธอมีเรื่องที่อยากคุย แต่รู้สึกว่าคุยที่นี่ไม่ได้ ให้ติดต่อมาที่เบอร์นี้ พร้อมจดเบอร์ให้ เฮนรี่สั่งให้คิมเข้านอน เขานั่งซึมเศร้าอยู่ไม่นาน ก็เผลอไปเห็นริบบิ้นแดงที่ตกอยู่ ส่วนคิมก็ลอง search หายาในเน็ต โปรโฟฟอล ยาระงับความรู้สึก ชนิด ฉีดเข้าหลอดเลือดดำ คิมทักแชทไปหา the gang ทว่าเวลานี้ไม่มีใคร on หรอกครับ เธอตัดสินใจลงไปชั้นล่าง แอบหยิบมีดมาเก็บเอาไว้เพื่อป้องกันตัว แต่เพื่อความเนียนก็เลยกดน้ำมาด้วย เผื่อเฮนรี่จะลงมาเจอ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด กระทั่งเธอเหยียบหมุดที่ตกอยู่หน้าบันได เธอเผลอทำแก้วแตก เฮนรี่เดินลงมา คิมบอกว่าหนูเดินเหยียบหมุด ตอนนี้เท้าเธอเป็นแผล รอบนี้เฮนรี่ไม่สนใจ เขาสนแต่หมุด เอาคืนมาให้พ่อ คิมถามต่อ ผู้หญิงในข่าวทุกคนที่หายตัวไป หน้าผู้หญิงพวกนั้นละม้ายคล้ายคลึงกับแม่หมดทุกคน เฮนรี่พยายามแก้ตัวว่าวันที่แม่หายไปเราทะเลาะกัน และตารางตอนเข้างานก็เปลี่ยนพอดี พ่อมีแค่เรา ขอร้องเอาคืนมาให้พ่อ แล้วขึ้นไปนอนซะ พ่อสัญญาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น คิมไม่ให้และควักมีดขึ้นมา เฮนรี่ตะคอกใส่หน้า เพราะคืนนั้นไม่ใช่เฮนรี่ที่ทะเลาะกับภรรยา คิมก็ด้วย เธอคิดว่าแม่นอกใจพ่อก็เลยถ่มถุยไปว่า ไปจากพ่อ ไปจากหนู ไปจากเราซะ คิมฟันไปที่มือพ่อหนึ่งทีแล้วรีบวิ่งออกจากบ้าน ทว่าอาการวูบก็เกิดขึ้น เธอสลบ ตื่นมาอีกทีถูกขังอยู่ในบ้าน หน้าต่างก็มีไม้ติดเต็มไปหมด เฮนรี่หวังว่าเมื่อเขากลับมาแล้วคิมจะอาการดีขึ้น เมื่อเฮนรี่ออกไป คิมเสาะหาช่องทางออกจากที่นี่ จนกระทั่งมองไปบนเพดาน เธอรีบนำข้าวของมาวาง แล้วปีนขึ้นไปบนรู เมื่อขึ้นมาได้แล้วก็หนีไม่ได้ เพราะประตูห้องใต้หลังคานั้นมันล็อก จนเห็นลูกบอลคริสต์มาสร่วงไปข้างๆ เธอก็เลยค่อยๆไต่ลงไปข้างล่าง เฮนรี่กลับมาพอดีที่ออกไปก็ไปซื้อที่ล็อกมานั่นแหละครับกำลังจะเดินขึ้นห้อง คิมเผลอเหยียบไม้เสียงดังซะก่อน เฮนรี่รู้เลยครับว่าคิมหนีออกมาได้ เขาไปนั่งข้างๆกำแพง ปากก็เล่าถึงสมัยเด็ก ตอนที่พาคิมไปดูโชว์มายากลเสกคนหาย พอกลับมาบ้าน เธอก็เล่นซ่อนแอบกับเฮนรี่เป็นประจำ และทุกครั้งเฮนรี่จะหาเธอเจอเสมอ ก็เหมือนครั้งนี้เฮนรี่ขอให้คิมออกมาแต่โดยดี ไม่มีเสียงตอบรับเฮนรี่หมดความอดทน เขานำค้อนมาทุบกำแพง เธอรีบไต่ลงไปข้างล่าง เฮนรี่เดินมาชั้นล่างและสุ่มทุบพื้น ระวังหัวนะลูก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ป้าโทรมาครับ ระหว่างเฮนรี่คุย เธอก็โผล่หน้ามาตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ป้าไม่ได้ยิน เมื่อวางสายแล้ว เฮนรี่รีบลงไปจับตัวคิม เสียงกริ่งดังขึ้น ซอนเดอร์มาหาพอดี เฮนรี่ขู่ว่าถ้าไม่ออกมาเขาจะฆ่าซอนเดอร์ คิมจึงต้องยอมออกมา เฮนรี่บอกว่าวันนี้ไม่ค่อยว่างกำลังปรับปรุงบ้านอยู่ วันหลังค่อยมาใหม่ คิมพูดตัดบทมาว่าวันนี้หนูอยากคุยกับหมอ เมื่อหมอเข้ามาได้แล้ว เฮนรี่ก็ไม่น้อยหน้า รอบนี้ผมขอนั่งฟังด้วย คุยไปคุยมา คิมถามหมอว่าอยากดื่มชาไหม พอดีป้าส่งชามาให้ หมอปฏิเสธ คิมคะยั้นคะยอจนหมอตกลง คิมลุกไปชงชา เฮนรี่ก็ดึงแขนเอาไว้ เธอก็เลยถามว่าหรือพ่อจะไปชงเอง อย่างแสบครับช็อตนี้ ถ้าพ่อไปชง คิมบอกเรื่องทุกอย่างกับหมอแน่ แต่ถ้าให้คิมไปชงก็ไม่รู้ว่าคิมจะทำอะไรบ้างทว่าเฮนรี่เลือกที่จะนั่งอยู่กับหมอ คิมเขียนข้อความลงกระดาษไว้ว่าต้องการความช่วยเหลือโทรเรียก 911 แล้วใส่เอาไว้ใต้แก้ว ส่วนแก้วของเฮนรี่ เธอก็นำยาระงับความรู้สึกเทใส่หมดขวด พอหมอยกดื่ม กระดาษมันดันติดอยู่ที่ก้นแก้ว แล้วค่อยๆร่วงลงมาบนพื้น คิมก็เลยเอ่ยมาว่า ฉันอยากพูดเรื่องแม่ หมู่นี้ฉันคิดแต่เรื่องผู้ชายที่ฆ่าแม่ เขาทำเพราะเขาป่วย เขาอาจจะคิดว่ามันถูกต้องจำได้ไหมตอนที่หมอบอกว่าฉันอยู่ในรังไหม เหมือนผีเสื้อที่ดิ้นรนจะออกไปให้ได้ เขาอาจอยู่ในรังไหมเหมือนกัน ยกเว้นเขาซ่อนอยู่ในรังไหมนั้นในความมืด สีหน้าเฮนรี่ออกอาการอย่างเห็นได้ชัด เฮนรี่ตัดบทว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว พอดีเรามีเรื่องต้องทำอีกเยอะ ตาก็เพิ่งสังเกตเห็นกระดาษบนพื้น หมอเดินออกไปที่ประตู กระดาษนั่นมันติดที่ส้นเท้าของเธอ เฮนรี่มืออีกข้างที่อยู่หลังประตูนั้นก็ถือมีดขู่คิมเอาไว้ คิมมองหน้าหมอแล้วก้มไปที่เท้า เมื่อหมอมองตามและหยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน เขากระชากเธอเข้ามาในบ้านแล้วปาดคอทันที ตัดมาอีกทีคิมถูกจับมัดไว้ เฮนรี่กำลังจะทำลายศพหมอ ปากก็พร่ำเพ้อว่าเป็นห่วงลูก สาเหตุที่เขาฆ่าภรรยาตนเองนั้น เนื่องจากภรรยารู้ว่าไอเฮนรี่มันจิตป่วยจึงจะโทรแจ้งตำรวจด้วยความกลัวว่าจะเสียลูกไปก็เลยฆ่าภรรยาตนเอง ไม่นานยานั่นก็เริ่มออกฤทธิ์เฮนรี่สลบคิมใช้เท้าเขี่ยมีดมาหาตนเอง เมื่อปลดพันธนาการได้แล้ว ก็รีบหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจทันทีเลยครับ ฉันคิมเบอร์รี่ คุณจำได้หรือเปล่า ที่คุณบอกว่าให้โทรหาคุณพ่อฉันเขาฆ่าโซฟีผู้หญิงที่ออกข่าวในทีวี หันมาหาอีกที ร่างเฮนรี่ก็ไม่อยู่แล้ว ลูกใช้ยาไม่เยอะพอสำหรับคนตัวเท่าพ่อนะ เฮนรี่กล่าว พร้อมทุบโทรศัพท์ทิ้ง ให้ตายสิ พ่อต้องพิสูจน์ยังไงว่าพ่อรักลูก เธอตอบไปตายซะ หนูแจ้งตำรวจหมดแล้ว เฮนรี่ชะงักไปพักหนึ่ง มันยังมีอีกหนึ่งทางเลือก คือตายไปพร้อมกัน เขาราดน้ำมันใส่รอบๆบ้าน ทั้งคิมและตนเอง คิมก็เลยแกล้งหลอกไปว่า หนูโกหก เพื่อให้เฮนรี่ใจเย็นลง เมื่อเฮนรี่เย็นลง เธอก็ใช้คัตเตอร์ฟันไปที่หน้าพ่อหนึ่งที แล้ววิ่งขึ้นห้องใต้หลังคา เฮนรี่รีบตามขึ้นไปและจุดไม้ขีด ไฟค่อยๆ ลามขึ้นชั้นสอง ห้องใต้หลังคาทำให้เฮนรี่นึกถึงสมัยก่อน ลูกเคยหลบพ่อ ลูกเคยหลบพ่อมาซ่อนบนนี้ เธอตอบ หนูไม่ซ่อนแล้ว มาจับหนูสิ เฮนรี่วิ่งเข้าไปหา ทว่าดันตกหลุมไม้ที่เธอนำผ้ามาวางปิดไว้ เขาร่วงลงไปในห้องคิม แล้วถูกไฟเผาทั้งเป็น คิมได้แต่มองร่างของพ่อตนเองที่ร้องอย่างทรมาน สิ่งของต่างๆ พวกนกกระดาษที่พ่อเคยพับไว้ให้ มันก็มอดไหม้ตามร่างเขาไปด้วย ผมว่าฉากนี้มันเศร้าอยู่นะ ผมรู้สึกสงสารเฮนรี่มากกว่าคิมอีกนะ อย่างไรก็ตาม เธอค่อยๆ ปีนหนีออกมาจากหน้าต่าง แล้วรีบวิ่งมาหน้าบ้าน ดูเหมือนว่าโรคกลัวสังคมนั้นจะหายไปแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับซีรีส์เรื่องเข้าสู่ความมืด ตอนเลือดและเนื้อในปี 2018 แม้บางเหตุการณ์จะบ่งบอกว่าพ่อของเธอนั้นคือฆาตกร แม้คนดูอย่างเราๆนั้นจะรู้อยู่แล้ว แต่ซีรีส์ก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้น่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง ผมว่ามันยากนะ ที่จะทำให้คนรู้เนื้อเรื่องและตีความเอาเองได้ นั่งดูต่อ แถมสถานที่ทั้งเรื่องก็เกิดขึ้นแค่ในบ้านอย่างเดียว ถ้าทำออกมาไม่ดีจริง คงน่าเบื่อจัดๆ ตอนแรกกะจะไม่ทำซีรีส์นี้นะครับ เพราะมันหารูปประกอบยากมากในบางฉาก ขออภัยหากรวบรัดเนื้อหาบางส่วนออก เพราะหาภาพประกอบไม่ได้จริงๆ และซีรีส์เข้าสู่ความมืดในวิดีโอตัวถัดไปจะเป็นตอนอะไร ทำไมถึงไม่ลองกดปุ่ม Subscribe ดูล่ะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไป กระผมต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ